กล้องวงจรปิดเผยชัดพฤติกรรมดีเจโกก่อนตกมาจากตึก จากกรณีการพบร่างของนายติน เรืองกิจรัตนกุล อายุ สามสิบหก ปี หรือดีเจโก คลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ พลัดตกโรงแรมดังย่านสุขุมวิท ในภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ กางเกงลายสีดำตัดทอง สร้างความตกใจให้ผู้ที่รู้ข่าวเป็นอย่างมาก ทั้งนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณหน้าห้องดังกล่าว ปรากฏภาพดีเจโกผู้เสียชีวิตคือเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที เข้าห้องพักเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที ออกจากห้องเสื้อดำนุ่งผ้าเช็ดตัว พันข้อมือด้วยผ้าเช็ดหัวของโรงแรม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที กลับเข้าห้องจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ออกจากห้องเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที กลับเข้าห้องเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ออกจากห้องสวมชุดอาบน้ำของโรงแรมทับ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที กลับเข้าห้อง เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ออกจากห้อง เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามจุดสี่ศูนย์ กลับเข้าห้องและเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ออกจากห้องครั้งสุดท้าย โดยดีเจโกเดินออกจากประตูหนีไฟห้ารอบตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที และพบเห็นครั้งสุดท้ายรอบที่ห้าคือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที พบที่จุดน่าจะตกลงไปมีโทรศัพท์มือถือ คีย์การ์ด บุหรี่ไฟแช็ก ชุดคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือด จุดที่พบศพใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ กางเกงลายสีดำตัดทอง รองเท้าแตะของโรงแรม และเจอครั้งสุดท้าย สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีตามเวลากล้องวงจรปิด ด้านเจ้าหน้าที่โรงแรมระบุว่าขณะที่กำลังทำงานก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บ บริเวณริมรั้วที่ติดกับเพื่อนบ้าน ทราบว่าเป็นผู้ชายที่เสียชีวิต ส่วนจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติยังไม่สามารถตอบได้ อีกทั้งไม่ทราบว่าเข้าพักที่โรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่ รวมทั้งพักอยู่กับเพื่อนหรือไม่สาเหตุที่ตกลงมา